ดูดวงราศีและลัคนาราศีพิจิกนะครับในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนี่ยในเดือนนี้ ดาวประจำตัวเนี่ยจะมีการยกย้ายนะครับจะมีการยกย้ายแต่จะยกย้ายในช่วงปลายเดือนนะปลายเดือนคือปลายเลยนะประมาณยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆนานาอ่ะก็ยังมีความละม้ายคล้ายคลึงนะครับกลิ่นไอต่างๆก็อาจจะ ยังดูไม่ได้มีการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรแบบมีนัยยะสักเท่าไหร่นะครับในช่วงเดือน มิถุนาที่ผ่านมานะครับตอนนี้ สิ่งที่ จะเตือนนะครับสิ่งที่จะต้องเจอเอางี้ดีกว่านะครับก็คืออ่ะอย่างเรื่องงานเนี่ยนะครับอย่างเรื่องการงานชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะครับมันจะมีจ็อบบางอย่างที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บโดยที่เราเอง อาจจะไม่ได้คุ้นเคยหรือเราเองอาจจะไม่ได้แบบ อ่าไม่ใช่งานหลักของเราอะนะไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของเราโดยตรงแต่จะมีเข้ามานะครับแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะเออก็คือถ้าทำได้เนี่ย ก็ให้ทำนะครับมันก็จะ ทำให้เราก้าวหน้านะอย่างน้อยๆเนี่ยก็ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจากที่มันคอมเมนต์คอมเมนต์กันอยู่นะ <laughs> คือพิจิกเนี่ยถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งเนาะอ่าเพราะฉะนั้น อ่าก็ทำคะแนนซะหน่อยหนึ่งเออพยายามทำพยายาม อ่าอยู่ให้เป็นละกันอ่าอยู่ให้เป็นนะครับ เรื่องการงานจะเป็นลักษณะนี้ นะครับแต่ยังโชคดีนะครับราศีพิจิกเนี่ย คือไม่ว่า ผลลัพธ์จะออกมายังไงเอางี้ผลลัพธ์จะออกมายังไงไม่ว่าคุณจะทำงานนั้นได้ดีหรือจะมีข้อผิดพลาดหรืออะไรต่างๆผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอนะครับผลลัพธ์จะออกมาดีเสมอนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดชาวราศีพิจิกคนที่ทำงานที่ต้องเดินทางนะครับเดินทางไกลนะครับเป็นงานต่างประเทศนะครับเป็นงานต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยนะครับก็สมรูปดวงเลยดาวการงานคือดาวอาทิตย์นะครับในครึ่งเดือนแรกเนี่ยสถิตเป็นราชาโชคนะครับครึ่งเดือนแรกเลยนะครับนะแต่อยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องเดินทางนะมีเกณฑ์จะต้องเดินทางด้วยนะถ้าคุณได้เดินทางก็เดินทางแล้วดีนะเดินทางไปทำงานนะครับไปติดต่อประสานงานนะแล้วดีนะครับจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะหลังจากนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวการงานเนี่ยนะเคลื่อนย้ายโคจรเข้าสู่ในภพสุภะก็แปลว่าความก้าวหน้าอีกนะครับก็ไม่ได้แย่เลยอ่าก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยนะครับอ่ามันก็เริ่มผลิดอกออกผลมันให้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วนะครับก็มีการเติบโตอ่ามีความก้าวหน้านะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าช่วงนี้ถ้ามีจ็อบหรืองานอะไรที่มันไม่ได้ตรงกับ อ่าสายของเราหรือว่าเอ่อไม่ได้หน้าไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบโดยตรงของเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งอิดออดนะครับถ้าทำได้ก็ให้ทำไปเลยนะศึกษาเรียนรู้นะศึกษาเรียนรู้ อะไรใหม่ๆแล้วก็ลงมือทำนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีของเรานะฮะ การงานไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับสำหรับราศีพิจิกนะจะมีช่วงปลายปลายเดือนนิดนึงดาวการงานเนี่ยจะขยับนะครับมาเล็งกับดาวเสาร์คู่ศัตรูก็อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคนะมากหน่อยในช่วงปลายเดือนนะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะเพราะว่าอังคารจะเจอกับเสาร์เลยนะครับดาวประจำตัวไม่ใช่ดาวการงานดาวประจำตัวเนี่ยมาเจอกับเสาร์อาจจะต้องมี อุปสรรคบางอย่างซึ่งอาจจะไม่จำเป็นแล้วว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเปล่านะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้เรื่องความรักเรื่องอะไรแล้วแต่เรื่องหนี้สินเรื่องอะไรนะครับมันจะมีเรื่องราวให้นอนไม่หลับอยู่ <laughs> นะครับช่วงปลายเดือนคือยี่สิบเจ็ดนะเออแต่ช่วงไอ้ภาพรวมทั้งเดือนเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับการเงินของราศีพิจิกนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องรัดเข็มขัดอยู่นะครับคุณหาได้ก็จริงนะครับคุณหาได้แต่ว่ารายจ่ายมีรออยู่นะครับดาวการเงินเนี่ยก็ยังอยู่ในภพมรณะอยู่นะครับก็พูดตามตรงว่ากระเป๋ารั่วนิดนึงนะครับนะถึงแม้ว่าในใน แง่ของขาเข้าเนี่ยหรือว่าการหารายได้เข้ามามันจะหาได้ก็จริงแต่ขาออกเนี่ยมันออกมันมีรออยู่เลยอ่ะอ่านะครับอาจจะเป็นภาระอ่าหนี้สินที่เป็นระยะยาวเนี่ยคือแบบเข้ามาหาเงินเข้ามาปุ๊บนะเขาก็มีช่องที่จะออกไปรออยู่แล้วนะครับก็พยายาม safe safe หน่อยแล้วกันเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยจะตกอยู่ในตำแหน่งรั่วไหลนะครับตลอดระยะเวลาแบบเกือบหนึ่งปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ รัดเข็มขัดกันสักนิดหนึ่งนะครับ แต่สำหรับใครที่แบบ ต้องเดินทางไกลนะ งานต้องเดินทางอันนี้ถือว่าดีถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปได้เยอะเลยนะครับคุณก็สามารถหาเงินได้จากการเดินทางหรือถ้าเกิดงานเกี่ยวกับพวก โรคภัยไข้เจ็บความเป็นความตายเป็นหมออย่างเงี้ยรักษาคนไข้มาคนเจ็บป่วยมานะครับเป็นสัปเหร่อนะเป็นคนขายโลงศพอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะดีไงอาจจะดีส่วนคนอื่นนึกออกป่ะอ่าการเงินอยู่ภพมรณะนะมรณะแปลว่าการเจ็บป่วยความตาย นะครับเพราะฉะนั้นการเงินอยู่ภพมรณะปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเงินเนี่ยไปอยู่กับเรื่องความเป็นความตายการเจ็บป่วยถ้าคุณเป็นหมอคุณก็ได้เงินจากการรักษาคนไข้เปิดคลินิกอะไรเงี้ยอ่า เปิดร้านยาอย่างเงี้ยอ่าร้านยาที่เป็นร้านยาแบบ อ่ามีเภสัชอะไรเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เอ่อเปิดคลิคลินิกทั่วไป หรือแม้กระทั่ง ร้านขายโลงศพเห็นไหมเออนะครับเขาก็ได้เงินจากการที่ ความสูญเสียใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกถ้าเกิดใครแบบมีอาชีพพวกนี้ก็อาจจะดีแบบสวนทางชาวบ้านเนาะ นะครับ อ่าต่อมาเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยปรับตัวดีขึ้น ปรับตัวดีขึ้นนะครับทั้งต้องบอกงี้อ่าจริงๆปรับตัวดีขึ้นทั้งคน มีคู่แล้วก็คนโสดนะครับแต่อย่างคนโสดเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า ช่วงก่อนทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะครับ พอเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุยกันรู้เรื่อง คุยกันได้คุณเนี่ยรู้เรื่องนะครับแต่มันอาจเป็นการคุยกันรู้เรื่องแค่ชั่วคราวอ่ะอ่าเป็นช่วงที่สงบศึกนะมีมีระยะที่ดี <laughs> มีมีอ่าการสงบศึกกันชั่วคราวนะครับพอช่วงปลายปลายเดือนก็กลับมาคอมเมนต์กันอีกแล้ว <laughs> สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะนะก็พยายามประคับประคองไป นะครับดาวคู่ของเราเนี่ย เอ่อคือดาวศุกร์นะเขายกมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็ความสัมพันธ์ก็เข้มแข็งมั่นคง นะแต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของความไม่แน่นอนนะเพราะว่ามีดาวมฤตยูเนี่ยเล็งลัคนาราศีอยู่ในเรือนคู่มฤตยูเนี่ยเขาแปลว่าสิ่งที่ไม่แน่นอน มฤตยูแปลว่าการเจ็บป่วยความเป็นความตายนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคู่ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพหรือว่าคู่ครองจะเกิดเหตุเพศภัย นะครับอาจจะเกิดปัญหากันโดยการไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งหรือถ้าคู่ไหนไม่ได้ทะเลาะกัน คู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยได้นะครับหรือถ้าเกิดคู่ของคุณเป็นชาวต่างชาติเป็นคนต่างประเทศอย่างนี้ถือว่ารอดตัว สมรูปเลยสมรูปดวงเลยมฤตยูเนี่ยแปลว่าต่างประเทศนะครับดาวคู่เป็นเกษตรนะถ้าเกิดมีความมั่นคงไงแล้วก็เจอมฤตยูเนี่ยคือต่างประเทศนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคู่เป็นชาวต่างชาตินี่ถือว่า เบ็ดเสร็จเลยคือแก้ดวงเรียบร้อยอะ <laughs> นะครับแก้ดวงโดยไม่ต้องไปแบบทำพิธีไปอะไรเลยแก้โดยพฤติกรรมได้เลยพฤตินัยเลยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยคนที่อ่า อยากจะมีคู่แล้วกัน <laughs> อยากจะมีคู่มันจะมีความรักเนี่ยเข้ามา ฟังดีนะมันจะมีความรักมีคนที่ถูกใจเนี่ยเข้ามาใครที่แบบอายุยังน้อยนะแสวงหา คนที่ถูกใจเนี่ยจะมีเข้ามาครับแต่ว่า ยังไม่มีความแน่นอนหรอกครับถ้าเราหวังว่าเฮ้ยเขาเข้ามาแล้วแบบ จะตกล่องป่องชิ้นกัน นะได้อย่างมั่นคงอย่างรวดเร็วเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ยืดยาวนะหรืออาจจะอยู่กันไม่ค่อยยืดนอกจากจะต้องมีข้อแม้หลายๆอย่างเช่น เขาเป็นคนที่แบบเจ็บป่วยขี้โรคนะครับสองก็เป็นคนต่างชาติต่างภาษาเงี้ยต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมอะไรเงี้ยถึงจะแก้ดวงได้ ถ้าไม่งั้นก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสจะมาไวไปไวนะครับมาปุ๊บจากปั๊บ <laughs> นะมาปุ๊บคุยกันไม่นานไม่ถึงเดือนนะ ก็รู้แล้วว่าทัศนคติ อุดมคติไม่ตรงกันก็อาจจะต้องแยกย้ายกันไป นะเพราะดาวรักใหม่อย่างดาวพฤหัสเนี่ยสถิตในภพมรณะเลยนะครับก็คนใหม่ๆเข้ามาแล้วก็กลายเป็นคนเก่า อย่างทันที <laughs> ประมาณนี้นะสำหรับคนโสดนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพและโชคลาภเนี่ยนะครับสุขภาพเนี่ยถือว่า ยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับยังมีแหละมีมันมีแหละไอ้สิ่งที่มันเจ็บป่วยเนี่ยเป็นโรคที่เรื้อรังนะครับหรือจะเป็นโรคใหม่อะไรเงี้ยมันมีแหละคนราศีพิจิกน่าจะรู้ดีว่า เออชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ย มันจะต้องมีช่วงนี้มันจะต้องมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมันมันเริ่มมาสักประมาณปีสองปีละ อาจจะเป็นโรคเก่ากำเริบอาการเก่าหรืออาจจะมีอาการใหม่เข้ามานะครับตลอดระยะเวลาณวันนี้ไปถึง อีก สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะยังมีอารมณ์นี้อยู่ยังเป็นอยู่นะครับใครเป็นโรคที่แบบเรื้อรังหรือว่าโรคประจำตัวเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ เราก็รักษาแล้วก็ดูตามอาการดูแลสุขภาพไปตามเรื่องตามราวนะครับ เอ่อ ที่เข้ามาแบบ แทรกเข้ามาจะเป็นพวกแบบว่าอ่าระมัดระวังเรื่องของ อ่าความดันแล้วก็ลมดันนะในกระเพาะอ่าจังหวะแบบท้องอืดอย่างเงี้ย <laughs> ท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าลมชักลมบ้าหมูอะไรก็ระวังนิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับราศีพิจิกเนี่ยอย่างในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็ อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีสักเท่าไหร่นะครับส่วนวันที่ สิบหกเนี่ยนะครับ ก็ <laughs> ดูแล้วก็มันยังไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันว่า เจาะกันละเอียดละเอียดในคลิปโชคลาภเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ดูเรื่องของดวงชะตา การใช้ชีวิตเป็นหลักจะดีกว่านะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมหกแปดครับ